สวัสดีนะคะทุกคนพบกับช่องแนนแนนบางรักนะจ๊ะวันนี้มาในลุคแบบหน้าสดเลยนะคะ วันนี้แนนจะพาทุกคนนะคะ มาทำเบ้าหน้าให้สวยไปพร้อมกับแนนนะคะ วันนี้จะแต่งลุคแบบประมาณว่า อยู่บ้านชิลๆก็คือการแต่งหน้าโทนลุคในวันนี้คือแนนใช้แต่งประจำทุกวันเลยนะคะ เวลาไปทำงานไปเรียนอย่างนี้ไปข้างนอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำตัวนี้ค่ะทุกคนสปอนฟองน้ำตัวนี้นะคะแนนซื้อมาในราคา 19 บาท มาลดราคาจาก 49 บาท ซื้อในวัตสันเนาะ คือแบบอยากจะมาพูดอะคือแบบความรู้สึกที่แนนจับแล้วมันแบบมันนิ่มมากอะทุกคน ซื้อมาในราคา 19 บาท ถ้าราคาเต็มก็ 49 บาทนะคะ คือแบบมันนิ่มมากแค่นี้ขนาดยังไม่ค่ะ ก็จะมาลงพวกสกินแคร์ก่อนที่แนนจะแต่งหน้ากันเลยนะคะ ค่ะตัวแรกอันนี้แนนขยับกล้องเข้ามานะคะ จะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะว่าหน้าจริงๆของแนนนั้นเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ คือจะมีรอยดำที่เกิดจากสิวเนาะเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะคะแนนจะใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำเกลือมาเช็ดหน้านะคะ ก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอนเนี่ย เวลาลงสกินแคร์ต่างๆนั้นก็จะใช้น้ำเกลือมาเช็ดหน้าค่ะด้านข้างนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งของแนนด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะวางทำผมของแนนต่างๆนะคะ ทุกคนก็ใช้น้ำเกลือตัวนี้ นะคะ ตัวนี้เลยที่แนนชอบใช้ในการเช็ดหน้านะคะ เป็นเกลือที่หาซื้อในเซเว่นแล้วก็ร้านขายยาทั่วไปเลยแนนก็จะมาใช้เช็ดหน้าก่อนแต่งหน้านะคะ ก็เลยเช็ดที่ทั่วไปหน้าเลย ก็หลังจากขอตัดไปมาไปด้วยนะคะทุกคนคือแนนอะเพิ่งจะได้มีเวลาว่างมาทำคลิปอัดวิดีโออะไรอย่างนี้เนาะคือช่วงก่อนหน้านี้คือแนนแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยวันหยุดแนนก็คือไปเรียนอย่างที่ทุกคนเคยดูคลิปเก่าๆของแนนแนนจะพูดไปตลอดว่าแนนเรียนด้วยทำงานด้วยนะคะช่วงนี้แนนก็อยู่ปี2แล้วนะทุกคนหลังจากที่ ห่างหายกันไปนานนะคะแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยสำหรับตัวแนนเองทั้งทำสีผมตัดผมสั้นดัดฟันเนาะตอนนี้ฟันแนนดัดมาได้ปีกว่าแล้วนะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าการดัดฟันของแนนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะบนใบหน้าหรือว่าเรื่องฟันก็เดี๋ยวแนนจะมาเล่าให้ฟังนะถ้าเกิดใครอยากรู้เนาะ เช็ดหน้าเสร็จนะคะ ก็จะลงตัวนี้ต่อเลย ตัวนี้นะคะทุกคนเป็นตัวที่แนนใช้ประจำทุกวันจริงๆเป็น BK นะคะ BK Acne Expert Light นะคะตัวนี้มันจะช่วยในเรื่อง ลดรอยสิวฝ้ากระต่างๆนะคะทุกคนนี่คือใช้แบบ ใช้จริงนะใช้แบบจะหมดต้องตั้งไป5จุด นะคะ โอ้ใช้ดีมากอันนี้คือแนนชอบใช้ทั้งตอนแต่งหน้าแล้วก็ลงสกินแคร์ตอนกลางคืนเลยคือแบบมันดีอ่ะ จะบอกว่าช่วงนี้ก็มีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไปด้วยเนาะทั้งเดี๋ยวเนี่ยอีกหน่อยแนนก็ต้องย้ายร้านย้ายที่ทำงานไปอีกที่หนึ่งที่ไกลกว่าเดิมอีก จะบอกว่าร้านในเวลาการทำงานที่แนน เดินทางไปทำงานแนนจะใช้ มอเตอร์ไซค์นะคะในการไปทำงาน สะดวกสบายแล้วก็รวดเร็ว อ่ะ ลงตัวนั้นเสร็จนะคะแนนก็จะลงตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มของเกาหลีอันนั้น มันเขียนว่า Organic Aloe Serum นะคะ ของอะไรไม่รู้ว่าคืออันเนี้ยแฟนแนนเขาได้มานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะอยากใช้ก็เอาไปใช้ก็เลยอ่ะลองเอามาใช้นะคะ ก็ความรู้สึกแบบยังไม่รู้นะว่าเขาช่วยในเรื่องอะไร เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอะแล้วก็ยังไม่ได้หาข้อมูลอะไรด้วย ถ้าเกิดหาข้อมูลอะไรยังไงได้แล้วเดี๋ยวแนนจะมาพูดในอีกคลิปหนึ่งนะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อเซรั่มใสๆนะทุกคน แล้วก็ซึมซับเข้าใบหน้าเนี่ยเร็วมาก ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าการลงสกินแคร์ตอนกลางคืนของแนนเป็นไงบ้างเดี๋ยวแนนจะมาทำ night routine ให้ดูนะคะ ทุกคนอย่าไปสนใจฉากด้านหลังที่มันระเกะระกะเยอะมากนะคะ ให้ดูเป็นแบบพื้นหลังที่สวยๆนะ <laughs> ต่อไปนะคะแนนก็จะใช้ตัวนี้นะคะ น้ำตบฮาดะลาโบ ตัวนี้ อันนี้แนนซื้อไซส์เล็กมานะคะ ที่ซื้อในเซเว่นเนาะ เพราะว่ามันมีโปร2ชิ้น 49 บาทเหมือนกับ1แถม1เนี่ยแนนก็เลยได้ลองเอามาใช้ดู ยังไม่เคยใช้เลยนะ นี่คือการใช้ ครั้งแรกของแนนนะ นี่คือการใช้ของครั้งแรกของแนน อุ๊ย ก็ตกๆข้างหน้า ใช้น้ำตบเสร็จนะคะแนนก็จะใช้ครีมกันแดด อ่ะหยิบไปนิดนึงก็ได้อะ แนนก็จะใช้ครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้เป็น Derma Action Plus นะคะ นี่คือของวัสันเนาะ เป็นเวชสำอางในวัสันนะคะ แนนซื้อมาในวัสัน เดี๋ยวให้ดูเนื้อครีม เนื้อครีมเขาเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน จะดูแบบ 5 จุดบนใบหน้าเลย เอามาให้หมด กลิ่นแบบยาๆมันก็คือเวชสำอางอะเนาะ นี่ก็คือการลองใช้ครั้งแรกนะ ถ้าเกิดใช้แล้วมันดีไม่ดียังไงจะมาพูดในครั้งต่อไปนะคะทุกคน แต่รู้สึกทำให้หน้ามันเหนียวโดนหน่อยดี หลังจากลง ครีมกันแดดไปแล้วนะแนนขอทาลิปมันก่อนนะคะทุกคน ลิปมันของเภสัชนะ ตอนนี้ใช้ดีมาก การปากแห้งปากแตกปากลอกได้หมดเลย แล้วความรู้สึกแนนคือแบบ เหมือนมันช่วยในเรื่องให้ปากอะหายคล้ำได้ด้วยนะ แต่ก่อนปากแนนคล้ำกว่านี้นะคะ เหมือนกัน ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องไม่ให้สิวเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนมันล็อกผิวสวย ลดปัญหาสิว แล้วก็ปกปิดคุมมันได้ดีนะคะ ตอนนี้แนนก็ชอบใช้นะ ฟองน้ำเราค่ะทุกคนนิ่มมาก ความนิ่มของเขา แบบ นิ่มมากจริงๆ ก็จะใช้รองพื้นตัวนี้เลย BK Acne นะคะ ปกติจะไม่ค่อยใช้รองพื้นนะทุกคน มีความรู้สึกแบบดูมันหน้าหนา ความชีวิตประจำวันแนนจริงๆเลยอะแนนจะไม่ใช้รองพื้นแต่ถ้าเกิดออกไปไหนไปเรียนอย่างเงี้ยก็จะใช้รองพื้นเพราะว่ามันอยู่ทั้งวัน แต่ถ้าเกิดเวลาไปทำงานอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้ มันถูกไหมเราใช้ฟองน้ำถูกไหม อันนี้ก็จะมีความแบบเนียนเข้ากับผิวได้ดีนะ แต่รู้สึกมันจะกินเนื้อรองพื้นหน่อย เดี๋ยวให้ดูครึ่งหน้า นี่นะคะครึ่งหน้าข้างนี้ที่ทาแล้วข้างนี้ที่ยังไม่ทานะคะ คือมันจะมีความกระจ่างใส ผิวขาวขึ้นมาใน 1-2 ระดับนะคะ จากข้างนี้ที่ยังไม่ทานะ ความปกปิดได้ในระดับหนึ่งก็มีความแบบเนียน เนียนดีในระดับหนึ่งไม่ได้ถึงกับว่าปกปิดมาก ถ้าเกิดใครอยากให้ปกปิดกว่านี้ก็ซ้ำมันเข้าไปได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปทารองพื้นให้เสร็จทั่วทั้งหน้าก่อนนะจ๊ะ ค่ะหลังจากลง BB ครีมตัว BK ไปทั่วทั้งหน้าแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าที่กระจ่างใสขึ้นมาขาวขึ้นมาในหนึ่งระดับเนาะต่อไปนะคะแนนก็จะเขียนคิ้วแนนมีวิธีการเขียนคิ้วที่ เปลี่ยนใหม่นะคะ คือจะใช้ตัวแปรงที่เขียนคิ้วของซิทูซิตัวเนี้ยใช้อยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะมาใช้ในเรื่องกรอบคิ้วนะคะ ในการเขียนกรอบคิ้วของแนน เดี๋ยวขยับ กล้องเข้ามาใกล้ๆค่ะก็ขยับกล้องเข้ามาใกล้แล้วนะ ใกล้เกินไปไหมทุกคนเห็นความเป็นจริง หนักมาก ก็จะให้ดูว่าแนนเขียนคิ้วยังไงนะคะ ตอนนี้แนนเปลี่ยนการเขียนคิ้วใหม่แล้วเนาะ จากแต่ก่อนที่จะใช้ดินสอเขียนคิ้วแล้วก็ถมด้วยสีฝุ่นนะ แต่เดี๋ยวนี้แนนเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ ก็จะใช้ดินสอของ ซิทูซิตตัวนี้นะคะ ตัวเดิมมาใช้ในการเขียนกรอบคิ้วก่อน ก็เขียนไปตามโค้ง มีสอง พอเขียนกรอบคิ้วอย่างนี้ได้นะคะ ทุกคนแนนก็จะใช้ ที่เขียนคิ้วนะคะ เป็นเนื้อเจลเนื้อครีมเนาะแบบนี้เนาะอันนี้แนนหาซื้อได้ใน Shopee นะคะ ทุกคนในราคา 120 กว่าบาทมั้ง แล้วก็ใช้แปรงของเขาที่เขาให้มานะคะ ตัวนี้ จิ้มจิกสีขึ้นมานิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าสีตัวนี้คือมันชัดมากอันนี้แนนใช้สีเบอร์ 03 นะ สีมาลอน มาลอนเขียนโค้งคิ้วเข้าไปอีกค่ะให้มันเข้มขึ้นแล้วก็ถมเข้าไปด้านในนะ หัวคิ้วแนนก็จะถมเข้าไปนะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้แปรงปัดคิ้วนะมา blend ให้สีมัน smooth มากขึ้นนะ ถมเข้าไปเลย แต่ว่าไม่ต้องจิกสีขึ้นมาเพิ่มนะทุกคนไม่งั้นคิ้วเรามันจะเป็นเหมือน ปริ่งได้ อะไร นี่ ทุกคนแล้วก็ใช้หัวแปรงปัดขนคิ้วอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ จะได้คิ้วที่แบบ ดูดีขึ้นมาอีก แต่ส่วนที่เกินๆตรงนี้เดี๋ยวแนนจะใช้ cotton bud เกลี่ย ออกนะคะ มาเขียนอีกข้างหนึ่งก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแนนก็ จะใช้ cotton bud นะคะ มา เกลี่ยส่วนที่เกินออกนะคะ ทุกคน นี่นะคะเราก็จะได้คิ้วที่ เป๊ะแล้วก็ปังตลอดทั้งวันเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดใช้ตัวครีมเขียนคิ้วแบบ ทับลงไปอีกอะคือจะทำให้คิ้วเราติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้แนนหาซื้อใน Shopee เนาะ ทุกคนต่อไปแนนก็จะทาแป้งนะแนนแอบไปเติมคิ้วให้เข้มขึ้นนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็จะใช้แป้งตัวนี้เลยนะคะของตัวแพ็กเกจของเขาแนนจะใช้ตัวนี้นะคะแป้ง Acne Sol นะคะตัวนี้ของแบรนด์สะสีนะคะตัวนี้มันจะช่วยเรื่องเคลียร์สิวคุมมันตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็ลดสิวที่เกิดใหม่นะคะแล้วก็ควบคุมความมันตลอด12ชั่วโมงเนาะตัวนี้นะคะแนนซื้อในวัตสันเหมือนกันนะคะแนนใช้เบอร์02นะคะ Warm เนาะข้างในเขาก็จะมีพับเล็กๆอย่างนี้มาให้เหมาะกับขนาดพกพานะคะทุกคน ก็เอาพับออกไม่ใช้พับเขานะคะแนนจะใช้แปรงในการปัดนะเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมีความไม่โบะไม่หนาเกินไปนั้นนี่คือความรู้สึกของแนนนะคะแนนจะชอบใช้ แปรงในการทาแป้งนะคะปัดลงไป แนนชอบทาใต้คางด้วยนะ เนี่ยช่วงเบ้าตาใต้ตานี่ จะเน้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะแนนชอบแต่งหน้าโดยการไม่ใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดอะไรนะคะแค่ทาแป้งมันก็ช่วยเบลอไปได้ในระดับหนึ่งแล้วแนนไม่ได้ต้องการให้หน้ามันแน่นขนาดนั้นก็เลยใช้แค่ แป้งแล้วก็ BB ครีมแค่นี้จะไม่ค่อยใช้คอนซีลเลอร์ contour อะไรเท่าไหร่นะคะ นี่ U2 นะคะ Love Me More เนาะตัวนี้นะคะแนนได้มาฟรีจากพี่ที่ร้านเก่านะเขาเป็นลูกค้าเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้เลยเขาก็เลยมาให้แนนนะคะแต่ว่าแนนจะชอบใช้ในการทาตานะทุกคน ใช้นิ้วนี่แหละค่ะ ทาลงไป เพื่อไม่ให้ สีตาเดิมของแนนอะพื้นสีตาแนนมันคล้ำใช่ไหมแนนก็ใช้ สีน้ำตาลปกปิดสีคล้ำไปนะคะ ให้ทั่ว ตา แล้วก็จะใช้นิ้วเกลี่ยขึ้นมาอย่างนี้ เหมือนเบนใช้นิ้วเบนไปในตัวนะคะทุกคน พุ่มๆแบบนี้นะทุกคนจิกสีแล้วก็ปัด ไอ้คอนิดนึง ทาใต้ตา ให้มันเชื่อมกันกับข้างบนตานะคะ พุ่มๆแบบนี้นะคะทุกคนไม่ต้องจิกสีอะไรทั้งนั้นแต่ว่าเบรนส่วนตรงนี้นะคะที่เราไอ้นี่ไปเบรนให้มันกลืน กับ ผิวดู smooth ไปมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สีแก้มปัดแก้มไปเลยนะคะในใช้ทีเดียวเลยนะคะจะใช้เป็นของ 4U2 เหมือนกันนะคะอันนี้เป็น You Heart Me นะคะเป็นใช้แปรงพุ่มเล็กๆอย่างนี้นะคะ จิกสีนิดเดียวพอนะทุกคนเพราะว่าตัวนี้คือสีติดดีมากนี้แนนใช้สีเบอร์ M1 นะคะ So Matte เนาะ แตะเข้าหน้าแก้มตรงนี้ค่ะ โอเคปะสีมันแรงมาก แล้วก็หมุนวนทั่วๆ อู้สีมันแรงมากค่ะทุกคนติดแค่นิดเดียวก็พอ ปัดจมูกด้วยค่ะ ก็จะใช้แปรงที่เราปัดแป้งไปเมื่อกี้นะคะ มาปัดหน้าแก้มอีกทีหนึ่งให้มัน soft ลงนะคะทุกคน ปัดก่อนเดี๋ยวอ่อนเองไม่ได้นะ ช่วงนี้แดดแรงนะคะ เจอแดดออกไปหน้าเป็นตูดลิงได้นะทุกคน ต่อไปนะคะแนนก็จะใช้นะคะ เป็นซื้อในเซเว่นเหมือนกันของ U Star นะคะ เป็น Lady Diary Multi Eye and Cheek Palette นะคะ ตัวนี้ของ รูปลาพันเซลเนาะ ข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ ข้างในเขาจะเป็นไล่สีแบบสีอ่อน สีน้ำตาล เป็น contour ได้ แล้วก็สีทองตัวนี้เป็นไฮไลท์ได้ แล้วก็ตัวสีส้มตัวนี้จะปัดแก้มได้นะทุกคน ปัดวนๆกันหน้าแก้มหน้ามันก็จะ bright แล้วก็จะดู smooth ไปเลยนะคะ แต่ว่า แนนจะใช้ แปรงพุ่มเล็กอย่างนี้นะคะ จะแตะสีเป็นไฮไลท์ตัวนี้นะคะทุกคน แตะแล้วก็ เคาะออกนิดนึง ทาใต้คิ้วค่ะ ให้คิ้วเราเด่นชัดยิ่งขึ้นนะ ใต้โหนกคิ้วแล้วเนี่ย ใต้คิ้วแล้วแนนก็จะมาทาหัวตาด้วยนะคะ ให้ มันมีความ bright แล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้น ดูตามีอะไรนะทุกคนนะคะ ดวงตาเรามีประกายมากยิ่งขึ้นนะคะ แนนก็ใช้แค่นี้เลยไฮไลท์ อ่ะ แตะจมูกนิดนึงแล้วกัน ใช้นิ้วแตะจมูกนิดนึง แค่นี้ How to present นะคะ ตัวนี้แนนก็ซื้อในเซเว่นเหมือนกันนะคะทุกคน เป็น ของ Magic Butterfly P Lash and Brow Serum นะคะ ตัวนี้มันจะปัดขนตาขนคิ้วเราได้ แล้วก็จะช่วยบำรุงขนตาขนคิ้วเนี่ยให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ขนคิ้วกับขนตาเราเนี่ยยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่แนนใช้มา1ซองในช่วงเวลา2เดือนกับ3เดือนนะ ซองหนึ่งใช้ได้นานนะคะ ตัวนี้คือมันปัดมันจะเป็นเนื้อเซรั่มใสๆเลยนะทุกคน เนี่ย อันนี้ก็จะมีความเกิดกันนะแนนปัดขนตาขนคิ้วไปด้วยนะคะ มันจะมีความแบบเนื้อมันจะใสๆนะคะ ก็จะปัดขนตาให้ดู ขนตาแนนจะไม่ดัดใดๆทั้งสิ้น แล้วก็จะไม่ปัดขนตาด้วยมาสคาร่านะคะแนนใช้ตัวนี้ปัดแล้วก็บำรุงมันจะช่วยทำให้ขนคิ้วขนตาเรายาว แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ เดี๋ยวลองปัดเลย เดี๋ยวมาใกล้ๆทุกคน ให้เห็นขนตาแบบชัดระดับนี้เลยนะ เนี่ยมันจะทำให้ขนตาเรายาวขึ้น ทุกคนเห็นความแตกต่างสองข้างไหมคะ ข้างนี้ที่ยังไม่ปัด ข้างนี้ที่ปัดแล้วนะ คือแบบ ขนตาเราดูยาวขึ้นมาใน อีกหนึ่งระดับเลย มันก็ดูแบบงอนสวยดีนะคะทุกคน นี่คือ ขนตาแนนจริงๆนะ ต้องเบิกกว้างขนาดไหนให้เห็นชัดเนี่ย ก็จะปัดขนคิ้วด้วยนะคะ จะปัดให้ขนคิ้วอุยอุยปัดตั้ง คิ้วแนนก็ยาวขึ้นเยอะมากนะคะทุกคน แล้วก็มีความเรียงเส้นสวยด้วย แคปไปหาซื้อกันได้นะคะในเซเว่นเนาะ มันเป็นตัวปัดคิ้ว ปัดขนตา บำรุงขนตาและขนคิ้วนะคะ มันมีส่วนผสมทั้ง 4 ชนิดเลยจากธรรมชาตินะคะ คืออัญชัน รากชะเอม ผักบุ้งทะเล แล้วก็วิตามิน E นะคะ จะช่วยในเรื่องให้คิ้วของเราสวยดกดำ แล้วก็ขนตาของเราสวยดกดำ แล้วก็ยาวขึ้น แล้วก็บำรุงขนคิ้วและขนตามาในด้วยกันนะคะ ในซองเดียวเนาะ หาซื้อได้ในเซเว่นซองละ 49 59 หรือ 69 ราคา 69 บาทนะคะทุกคน ต่อไปนะคะแนนก็จะ ทาลิปสติกด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือแบบชอบใช้มากนะคะ ในช่วงนี้นะของ เนี่ยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย เบอร์ 02 จำชื่อยี่ห้อมันไม่ได้อะ นี่นะคะทุกคน เบอร์ 02 Red Dot นะคะ ของ มันเป็น Glasting Water Tint นะคะ ยี่ห้ออะไรกูจำไม่ได้ ทุกคนจำไม่ได้แคปไปเอานะ แคปไปหาดูซื้อกันเอานะ แนนซื้อใน Multi นะคะที่ฟิวเจอร์ ทาลงไปเลย เนี่ย มันแดงแบบแดงสวยอะ เนี่ยทุกคนมันจะเป็น สีแบบ ละเลื่อละเลื่อกระจกเงาอย่างนี้เลยนะคะ สวยมากทุกคน ต่อไปแนนก็จะใช้ตัวลิปเภสัชนะคะ มาทาทับอีกรอบหนึ่ง เนี่ย จะได้ finish look แบบนี้เลยนะคะ ผมแนนก็จะทำทรงนี้แหละ เพราะอยู่บ้านชิวๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนลุคแต่งหน้า everyday ของแนนนะคะ คือแต่งหน้าอยู่บ้านชิวๆทำเบ้าหน้าให้สวยใน EP นี้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ติดตามแนนกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามแนนอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ แนนก็จะพยายามพัฒนาคลิปวิดีโอของแนนให้มีความ ดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จากทุกคนที่เห็นหน้าแนนขาวใสอย่างนี้นะคะ เพราะแนนเพิ่งได้ไปสอย เขาเรียกว่าอะไรไฟวงกลมโอลิงอะไรมานะคะ ทุกคนมันดีมากในราคา700กว่าบาทก็เลยทำให้คุณภาพคลิปวิดีโอวันนี้นะคะทำเบ้าหน้าให้สวยในวันนี้นะคะ มันเลยดูมีความแบบ แบบอย่างเงี้ย เออ แบบใสอย่างเงี้ย เออ นะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนกดติดตามเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าแนนพูดวนไปวนมาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนจะไปปรับปรุงให้การพูดของแนนมันดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้คลิปวิดีโอดียิ่งขึ้นนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอ